สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม ก็มาพบกันประมาณหกโมงกว่านะครับหลังจากเลิกจากการทำงานนะครับผม วันนี้จะมารีวิวนะครับผมรีวิวรังต่อนะครับผมรังต่อที่ต่อหลุมนะครับผมที่ได้เอามาเลี้ยงไว้ในท่อซีเมนต์นะครับผมเนาะ จะมี เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี โทรมาถามนะครับว่ามันอยู่ไหมนะครับผม ว่าการเลี้ยงต่อหลุมย้ายต่อหลุมมาเลี้ยงในท่อ ท่อซีเมนต์หรือว่าท่อปูน บ่อวงเอวงนะบ่อบ่อปูนนะผม ผมเอามาเลี้ยงใน วง หกสิบครับผม หกสิบเซนนะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลางหกสิบเซนตอนนี้ผมย้าย ย้ายมาประมาณสามรังนะครับผมเป็นต่อหลุมนะครับผมเนาะ ต่อหลุมสามรัง ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าเขาอยู่หรือเปล่านะครับผม ตัวเนี้ย รังนี้นะผมเป็นรังที่ผมย้ายมาประมาณ สามถึงสี่วันนะผมเนาะรังนี้ นะจะสังเกตเห็น ตัวต่อนะผมจะอยู่ปากรูเยอะมากนะผม รังนี้ตอนย้ายมาที่แรกครับผมจะเท่าประมาณ ประมาณ ฝ่ามือนะผมประมาณสองฝ่ามือนะผมสองชั้นนะผมรังนี้สำหรับรังนี้เป็นรังที่สองครับผมรังที่สอง รังแรกอยู่ตรงกลางนะผม คือช่วงเนี้ยจะเข้าเข้าใกล้รังไม่ได้นะผมเพราะว่าต่อสองรังที่ผมย้ายมาใหม่เนี่ยเขาจะ พยายามเออบินบินวน คือคล้ายๆว่าเขาระแวงอยู่ตลอดเวลานะผมเนาะประมาณสองสามวัน ก็หลังจากนั้นก็ เราก็จะไปยืนอยู่ระยะสักสามเมตรสี่เมตรได้แต่อย่าไปขวางทางนะผม อย่าพยายามอย่าไปขวางทางเข้าออกของเขานะผม ตัวนี้ตัวเยอะมากเลยนะผมเนาะสำหรับรังที่สองเดี๋ยวผมจะพาไปดูรังแรกนะผมรังแรกจะอยู่ตรงกลางครับผม เป็นการเลี้ยงต่อในบ่อซีเมนต์นะครับ เอาไปดูรังที่สองเอ้ยรังแรกกันนะครับผม สำหรับรังนี้นะผม เป็นรังแรก เป็นรังแรกที่เอามาเลี้ยงนะผมเนาะ ตัวยังเยอะนะผม เต็มปากรูเหมือนกันนะครับผม รังนี้นะผมผมเอามาครั้งแรกนะผม บินครับ ผมเอามาครั้งแรกนะผมเอามาเลี้ยงครั้งแรก ผม แบ่งนะผมแบ่งออกมาออกมากินนะผม แบ่งออกมากินครึ่งนึงนะผมเหลือไว้ ถาด ประมาณขนาดนี้นะผมเหลือทิ้งไว้ให้เขาเลี้ยงให้เขาขยายรังต่อนะผมเนาะ ก็สรุปก็คืออยู่นะผมเนาะ ตัวนี้รังนี้ประมาณเดือนกว่านะผมย้ายมาประมาณเดือนกว่าแล้วนะผม ก็ยังอยู่นะครับสังเกตดูตัวนะผม ก็ เอฟ ซี นะผมโทรมาถามว่าเลี้ยงได้หรือเปล่านะผมเลี้ยงในท่อซีเมนต์ ก็สรุปแล้วคือเลี้ยงได้นะผมเลี้ยงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผมเลี้ยงมาต่อหลุม ที่ย้ายมาเลี้ยงเนี่ยผมเลี้ยงมาประมาณ ทดสอบเลี้ยงประมาณสามปีนะผมแต่สำหรับเลี้ยงในท่อซีเมนต์ผมเพิ่ง เพิ่งทดลองปีแรกนะผมเลี้ยงในท่อซีเมนต์ทดลองปีแรกแต่ก็ ยังอยู่นะผมประสบความสำเร็จอยู่นะผมเดี๋ยวจะพาไปดู รังที่สามต่อเลยครับผม ครับผม ส่วนรังที่สามนะครับผมรังที่สามค่อนข้างจะรังเล็กกว่าเพื่อนนะครับผม ประมาณ ขนาดนี้นะผมขนาดฝ่ามือ หนึ่งชั้นนะครับผมเนาะผมเอามาเลี้ยงไว้เป็นรังรังที่สามนะผมเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับมีอยู่ปากรูหนึ่งตัวนะครับผม ดำๆนะครับผม ต้องขออภัยนะครับผมที่ภาพไม่ชัดนะครับผม ข้างบนของเราจะเอาใช้ฝานะฝาปิด ใช้ลวด มัดเพื่อยึดกับรังต่อไว้นะครับผมเนาะ ก็ยังอยู่ทุกรังนะครับผม สามรังอยู่ทุกรังนะครับผม ออกมาแล้วนะครับผม ออกมาแล้วครับ ตัวนี้ค่อนข้างตัวค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเลี้ยงไว้สามรังติดกัน นี่หนึ่งรัง สองสามแล้วก็มี ต่อหัวเสือนะผมต่อหัวเสืออีก สี่รังนะผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผม เป็นรังแรกที่ย้ายมาเลี้ยงนะผมเนาะ รังแรกที่ย้ายมาเลี้ยงก็ขนาดใหญ่กว่าลูกบอลแล้วนะผม ตัวเยอะนะผมรังนี้ นี่รังที่หนึ่งนะผม ไปดูรังที่สองกันครับ ครับผม ตัวนี้จะเป็นรังที่สองนะผม ไปดูรังที่สามต่อกันเลยครับ ส่วนรังนี้นะผมรังนี้เป็นรังที่สามนะผม เป็นรังที่สาม และรังที่สี่นะผม ก็เป็นรังนี้ครับผม ตอนนี้เพิ่งย้ายมาได้สี่รังนะผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ผมนะครับผมบ่าวนพนะครับผมสายล่าพาลุยนะครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับผมจะอัปเดตรังต่อให้ดูเรื่อยๆนะครับผมเนาะ เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครับมากๆครับผมสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมไปครับ